คนทั่วไปมักจะกล่าวว่ามาเที่ยวยุโรปแพง ที่ว่าแพงอาจเพราะไปเหมารวมประเทศยุโรปที่พัฒนาแล้วอย่างอิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ฝรั่งเศส ประเทศกลุ่มสแกนดิเนเวีย แต่บางประเทศถ้าได้มาเที่ยวจริงๆ ก็ไม่ได้แพงเสมอไป เพราะในเรื่องค่าครองชีพ แม้จะอยู่ในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป หรือ EU เหมือนกัน แต่ค่าครองชีพของแต่ละประเทศก็แตกต่างกันไปราวหนังคนละม้วน สาเหตุที่ค่าครองชีพในบางประเทศแพงนั้น ส่วนหนึ่งอาจมาจากนโยบายทางเศรษฐกิจ มาตรการทางภาษี และค่าแรงขั้นต่ำของประเทศนั้นๆ ข้อมูล European Backpacker Index 2017 จากเว็บไซต์ priceoftravel.com ซึ่งเก็บข้อมูลประมาณการค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ในระหว่างการท่องเที่ยวในประเทศยุโรป ทั้งค่าที่พัก ค่าเดินทาง ค่าอาหาร ไม่รวมค่ากินดื่มพิเศษในช่วงเวลากลางคืน ได้จัดอันดับให้ฮังการีมีค่าครองชีพต่ำเป็นอันดับที่ 5 คิดเป็นวันละ 26.75 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 900 บาทต่อวัน รองจากอันดับที่ 4 ประเทศเซอร์เบีย วันละ 879 บาท อันดับที่ 3 โรมาเนีย วันละ 863 บาท อันดับที่ 2 โปแลนด์ วันละ 834 บาท และประเทศที่มีค่าครองชีพต่ำที่สุดในสหภาพยุโรป คือบัลแกเรีย ประมาณวันละ 807 บาท ส่วนประเทศที่มีค่าครองชีพสูงที่สุด นั่นก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ วันละ 4,189 บาท ถึงแม้ฮังการีจะอยู่ในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป แต่ฮังการีก็มีสกุลเงินเป็นของตนเอง คือสกุลเงินโฟริน ปัจจุบัน 305 โฟรินเท่ากับ 1 ยูโร 266 โฟรินเท่ากับ 1 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบค่าเงินโฟรินกับค่าเงินยูโร และค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแล้ว ถือว่าค่าเงินฟอรินอ่อนตัว เนื่องจากสภาวะตลาดโลกที่ผันผวนตลอดทั้งครึ่งปีแรก อีกทั้งค่าครองชีพของฮังการีก็ไม่ได้สูงเหมือนประเทศอื่น ๆ ในยุโรป ถึงแม้ฮังการีจะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราสูงสุดไม่เกิน 27%แต่ฮังการีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีค่าครองชีพต่ำ เนื่องจากรายได้ขั้นต่ำโดยประมาณสำหรับแรงงานฝีมือ อยู่ที่เดือนละ 161,250 โฟริน เมื่อหักภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราสูงสุด 27%ออก คงเหลือ 117,713 โฟริน คิดเป็นเงินไทย 14,919 บาทต่อเดือน ถือว่าใกล้เคียงกับเงินเดือนขั้นต่ำของปริญญาตรีเมืองไทย แต่ภาษีที่รัฐจัดเก็บนี้ รัฐจะนำไปจัดสรรเป็นสวัสดิการรักษาพยาบาล สวัสดิการผู้ว่างงาน และสวัสดิการหลังวัยเกษียณให้แก่บุคคลผู้เสียภาษีทุกคนในฮังการี สำหรับนักท่องเที่ยวไทยนะครับผมที่วางแผนจะมาเที่ยวประเทศฮังการีแล้วมีคำถามว่า มาฮังการีมันแพงหรือเปล่า มายุโรปมันต้องแพงแน่ๆเลย วันนี้นะครับผมจะพาไปดูกันว่าราคาสินค้าและก็บริการรวมถึงค่าครองชีพที่ฮังการีมันแพงอย่างที่ว่าหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูนะครับผมว่าผมจะพาไปดูสินค้าอะไรบ้างทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตอนนี้นะครับผมก็มาสั่งแมคโดนัลล์ที่นี่กินดูนะครับผมสั่งมาด้วยกัน 2 ชุดนะครับผมคือชุด Filet-O-Fish นะครับผมแล้วก็ชุด นี่ double cheeseburger 2ชุดนี้นะครับผมราคา 1,900 โฟรินครับนี่ 1,900 โฟรินคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 230 บาทครับ 230 บาทนี่ ที่ไทยอ่ะซื้อไม่ได้นะครับผมที่ไทยชุดนี้เฉพาะ double cheeseburger นี่ก็ 129 บาทไม่รวมชุดนะครับผมเรายัง Filet-O-Fish อีกดังนั้น แมคโดนัลล์ที่ฮังการียังไงยังไงก็ถูกกว่าที่ไทยแน่นอนนะครับผม มากินกันดีกว่า ตอนนี้นะครับเราพามาสำรวจราคาของเบียร์ในยุโรปกันนะครับมาเริ่มจากเบียร์ที่คนไทยนิยมดีก่อนดีกว่านะครับ ไฮเนเก้นครับ ไฮเนเก้นขวดนี้199 โฟรินเนี่ยคิดเป็นเงินไทยก็ 25 บาทเท่านั้นครับ 25 บาท โคโรนาเอ็กซ์ตร้านะครับโคโรนาเอ็กซ์ตร้านะครับราคา 449 โฟริน 449 โฟรินราคาอยู่ที่50 56 บาท 56 บาท คนไทยต้องชอบแน่ๆเลยมาเมืองนี้โฮกาเด้นแล้วกันโฮกาเด้นนะครับผม 479 ไม่ต่างจากตรงนั้นมากราคาก็ไม่เกิน 60 บาทนะครับผมดังนั้นสำหรับใครที่ชอบเบียร์นะครับผมบอกเลยนะว่า ฮังการีเนี่ยสวรรค์ของคนดื่มเบียร์จริงๆครับกล่าวโดยสรุปนะครับผมมาเที่ยวยุโรปโดยเฉพาะยุโรปตะวันออกอย่างฮังการีหรือโปแลนด์ก็ไม่ได้แพงเสมอไปนะครับผมถ้ามีท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะมาเที่ยวที่ฮังการีทางสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบูดาเปสต์ก็ขอยินดีต้อนรับและสัปดาห์หน้า สถานทูตจะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเรื่องอะไรนั้นรบกวนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย